มันให้แม่หลวงชวนไปนอนแหละก็บอกแม่หลวงว่านอนกับเฮาอยู่นี่ซะว่าสิ เด้อ
โดยแม่นแม่น
เพราะมันสิง่ายกว่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าข้าวของก็หลายปะไว้มันก็ยาก
อันนี้มันก็ซ้ำว่าเฮือนเฮาแล้ว นอนอยู่นี่ก็ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็อยู่ก็บอกเอื้อยว่าบ่ต้องไปนอนพุ่นหั้นนะ
แม่นจังได๋ก็ FC หลายๆคนก็อันนี้เนาะแต่ว่าก็อยากให้ทางโอกาสเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึงเนาะว่า น้องน้อยเพิ่นก็อยู่แต่ซอกไอ้น้องหั้นนะ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโดยมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องพบพ้อกันมื้อนี้กะมาเฮือนน้องน้อยพี่น้อง โดยมาบัดนี้เนาะได้เตียงนั่งสองอันแหละพี่น้องบัดนี้เนาะ อ้ายพามีกับอันเอหลาเพิ่นได้ไปซื้อเนาะพี่น้องเอ้ยโดยมาบัดนี้ได้สองอันเลย <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้นั่งคนเดียวอ๋อกับเอหลาพี่น้อง ทางเอื้อยใหญ่เพิ่นนี่โอ้ ไว้พี่น้องเอ้ยเนาะอายบอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ให้อายกล้องเนาะพี่น้องแต่ว่าอาย มีหมู่มาหลินน้ำลายเหยียบยืนเบิ่งนี่แห้งแล้ว โดยแต่ว่าน้องน้อยก็แบบปกติเนาะพี่น้อง <laughs> ธรรมดาหั้นนะเอาเดี๋ยวสิเข้าไปหาน้องเพิ่นเลย โดยพี่น้องว้าโหมาบัดนี้เนาะ <laughs> งามงามพี่น้องเอ้ยเตียงเพิ่น มาก็เห็นโต๊ะเตียงแล้วบัดนี้ เอาสบายดีน้องน้อย
อ้าวสบายดี
สบายดีน้องยังอันนี้
น้องหลา
<laughs> น้องลา <laughs> เออ
โดย
เวลาเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่นี่มัดมือแล้ว
อัน เตียงนะเวลาเจ้าใส่ยังมากับอายเฮานะ
ซาเล้ง
อ๋อ
เด้ยังบ่ทันเอามือบ่มีตาค่ะ
ซ้อนซองเลยบ่หรือว่าเทื่อละอัน
มัดท้องเลยมาพร้อมกันคันไปห้ลายเทื่อมันเปลืองน้ำมัน
โอ ยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เก่งแฮงเลยอันนี้
ก็
<laughs>
มาตั้งแต่พุ่นแหละพร้อมอ้ายจะพุ่นแหละ
โดย
แต่ยังบ่ทันได้ออกเมื่อซ้ำ
โอ้ทางน้องน้อยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
กระถาอ้ายเจ้าอยู่อ้ายเจ้าสิมาบ่ล่ะวะ
นั่ง มากำลังไปสั่งไม้ นั่งตะหมอบตอบคาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอื้อยนี่
บอกคือแม่ได้แม่ยังบ่ได้แม่ขับท้อง
บ่เป็นหยังดอกแม่นะ <laughs> เอื้อยเพิ่นนี่หายโตแวบๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็นหมู่มายืนเบิ่งกะเขินๆในอาย
แม่นบอกกะแบบ สลากก็เมื่อยเว้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบอกเพิ่นอยู่พี่น้องมากะ
บ่เว้าง่ายๆก็คือแบบว่าผู้นี้เอาไปมาผู้นี้สิรู้จักความกว่า
โดย เพราะว่าหรือว่าเพิ่นแบบ จะมาอยู่ในเมืองหลายกว่าบ่หรือว่าจั่งใด เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่บ้านบ่ค่อยมาหั้นนะหรือว่าจั่งซั้นบ่
แม่นแบบ เอาง่ายๆก็คือแบบว่าเพิ่นกำลังสิแตกสาวเนาะแบบ
เขินๆในอายบ่หรือว่าจั่งใด
คือแบบบุคลิกคนเฮามันบ่คือกันนะว่าซั่นซะ
เนาะแม่นๆน้องน้อยเพิ่นนี่ปกติแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อยู่ <laughs> นั่งนี่คือ
อันนี้คือแบบเป็นคนที่มักเข้าสังคมว่าง่ายซะ
โดย
สนิทคนง่ายแต่ว่าไปชวนไปชวนไปไสอย่าไปเด้อ
แม่น
มันอันตรายเด้อลูก
<laughs> โดยเวลาบอกก็ฟังแหล้วเพิ่นมาหาทุกมื้อเนาะ
อันแบบให้ขนมกินตามทางก็คันบ่ฮู้จักเลยอย่าเอาอย่าหับเด็ดขาดเด้อ
แม่น
เพราะมันอันตรายช่วงแบบเขาจับเด็กน้อยอย่างนั้นเนาะ
แม่นหลายเพิ่นเอาลงเฟซย้านได้ เป็นจั่งใดกินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับ
กับหยังนะกับปลาดุก
กินปลาดุก
<laughs> โดย ไอ้หล่าได้ซะมากินอยู่พี่บ่รู้อยู่ไส
กินยังบ่ทันได้กินซ้ำนี่ฮะ
จนลืมติ
ลืมเลยเลยนี่ฮะมันเจ็บแขว
<laughs> บ่
เจ็บแบบทรมานอันแบบเฮามื้อเช้านี่ก็ไปกินแล้วลงไปยำข้างนี่เพิ่นแฮงเจ็บตื่มอีก
แขวแมงบ่
แม่นเป็นหูอยู่เนี่ย
พี่น้องเอ้ยเนาะโคตรเลยว่ะเจ็บได้กิน
เนี่ยเพิ่งเจอกับประสบการณ์ตัวเองเลยนี่ฮะ
เจ็บเนาะ
แต่ก่อนเห็นลูกไห้ว่ามันเจ็บแห้งเลยบ่มันคือไห้แท้ บ่ฮู้ว่ามาพอมาถือกับตัวเองนี่ป๊อด เออหายบ่มันถือแบบถือลมได้นี่มันก็เจ็บใจ มันเป็นหูเข้าไปฮะ
ถ้ากินแบบแนวมันซูนหั่นเนาะ
แม่นเป็นเศษอาหารหรือว่าน้ำเย็นก็เจ็บ
แฮง พี่น้อย
เพราะเล็กน้อยจะหายแท้หายว่าจนไข่แตกเนาะ
ทรมาน แม่น
น้องลาตีเคยเป็นบ่
บ่เคยกินข้าวแมงได้แขวแมงบ่หรือข้าวแมง
โดย แขวแมง
<laughs> เว้ายังบ่ถือ
นี่อันนี้ก็เย่นี่
บ่
มันเป็นแมงไงสลากเอาดึงเอาเสือกดึงตุดเลยนะ
แบบ บ่มี อันนั้นบ่ บ่มียาหยังดีๆบ่ล่ะมีบ่
ก็มันมีแหล้วยาแต่ว่าสลากมันไปสรรหามันหากระเจ็บแบบสองมือนี่เด้
แบบว่าบ่ฮู้อันสิอันนั้นเนาะ
แม่น แต่ว่ามามื้อเช้านี่ป๊าด
โดย
เจ็บแห้งเลย
<laughs>
เจอเข่าค่ำกำลังกินข้าวแซ่บแบบว่ามาเจอคำนี้เข้าไป ปลาปันเข่าเลย
บัดละงางติ <laughs> เอาอันนี้ก็เพิ่งมื้อนี้บ่ล่ะอันนี้นะ
โดยแม่น้องพามีซื้อมาเมื่อวานนี้
อ๋อเป็นแนวใส่ถ้วยใส่บ่วงพี่น้อยเนาะปิ้งปลาดุกเพิ่นก็ได้ เนาะ
ไปบุญซื้อมานะ
<laughs> โดย เพิ่นซื้อมาให้น้องกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย
บ่มี
งามงามพี่น้อยเนาะดีใจนำน้องเพิ่นได้ครบทุกอย่าง
แม่นบ่เพชรจะบ่แม่นเพชรจะบ่ใหญ่ๆ
มีโต๊ะเตียงพี่น้องเอ้ย ราคาเท่าใดอะล่ะเตียงนี่ ว่าเตียงนี่
อัน260,000แต่เพิ่นลดราคาให้เหลือ250,000สองอันเนี้ย500,000
โดยสองอันนี้500,000
โดย
โอ้ถือพี่น้องเอ้ยพอซื้อเนาะ
แต่ว่าเป็นเตียงแบบว่าอยู่ไฟหัน360,000
เพราะว่ามันจะอนากลัวเนาะ มันเป็นไม้อันสังไพรธรรมดาพี่น้อง เวลาลงจะคลิปแล้วมื้อนี้เวลานะ
หาก็ได้สองคลิป
อ่า
คลิปเมื่อวานนี่ตอนเฮาตอนหัวค่ำถ่ายเมียนห้องให้น้องเพิ่นแล้วก็
อ๋อ
เอาลงมื้อเช้านี่แหละมามื้อ
โดย
แล้วก็คลิปมันตอนมาถ่ายมื้อเช้านี่เอาลง แต่อีกคลิปหนึงอ่ะมันยาวโพดเลยสิตัดบ่เป็น
บ่
ไปผู้สิตัดให้น้องทงเพิ่นเมื่อซ้
อ๋อน้องไอ้โทงมันก็มาเนาะ
ำโดย
เลยเพราะว่าเฮาก็ตัดให้ได้อยู่ได้สิเอาลงเลยบ่พาเอาบ่
ก็มันบ่มีสัญญาณ
บ่
อยู่นี่มันหาสัญญาณยาก
คลิปเฮาก็มีได้ว่ายังสิเอาลงมาลงบ่ได้
แม่นอยู่นี่มันบ่มีสัญญาณ
ค้างเมียนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยาก
ก็สิถ่าเบิ่งน้องพามีแล้วเพราะว่าเฮาก็ย่านมันค่ำแล้วโลดเฮาบ่มีตาไฟฉายเฮาบ่ได้เอามา
โดย
เพราะว่าเฮาเอาซาเล้งมามื้อนี้ก็กะว่าเอามาแก้เครื่องโดยเฉพาะอะนะมื้อนี้
อ๋อ
มาเป็นซูเปอร์ให้น้องพามีมื้อนี้
แบบ บ่มีตานี่คือโอ้อันตราย
โดย
แบบบางทีเพิ่นบ่เห็นเฮาเนาะเฮาเห็นเพิ่นเพิ่นบ่เห็นเฮา
แม่น รถ
<laughs>
ช่วงนี้แฮ่งรถหลายซับเป็นตาย้าน
แม่นเลย เนาะไปค่ำมามืดแต่ว่าช่วงนี้เด็กน้อยบ่ค่อยมานำเนาะอยู่เรือนบ่
อยู่นำแม่เขา
เออ
4 โมง5 4 5 โมงเลยบ่
ไวเนาะโมงก็ได้
แป๊บเดียวค่ะสำนีเลยจังหน่อยก็ค่ำแป๊บเดียว
น้องน้อยก็บ่เหงาดอกวันนี้พี่น้องเอ้ยแม่หลวงก็มาหลิ้นน้ำบ่อยละหรือว่าจังใดเพิ่นมานั่งหลิ้นบ่
บัดนี้หันได้ท่านเป็นท่านแม่หลวงชวนไปนอนเลยก็บอกแม่หลวงว่าท่านจะเสียเมื่อนอนกับเฮาอยู่นี่ซะว่าสิ เด้อ
โดยแม่นแม่น
เพราะมันสิง่ายกว่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าข้าวของก็หลายป้าไปมันก็ยาก
อันนี้มันก็ซ้ำว่าเฮือนเฮาแล้ว นอนอยู่นี่ก็ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็อยู่ ก็บอกเอื้อยว่าบ่ต้องไปนอนพุ่นหั้นนะ
แม่นจังได๋ก็ FC หลายๆคนก็อันนี้เนาะแต่ว่าก็อยากให้ทางโอกาสเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึงเนาะว่า น้องน้อยเพิ่นก็อยู่แต่ซอกไอ้น้องหั้นนะถ้าว่ามีผู้ใหญ่อยู่นำก็คือสิดี
โดย
ก็ ให้เพิ่นนอนนำก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเฮาก็รับก็ฮู้นำหั้นนะ
โดย
มันบ่ไปบ่มากระแจจะเอาแม่ไปทิ้งใส่เลย
แม่นบ่อันนี้ สี
บอกกระแจเงินข้อยเห็นให้เล่านะฮะใส่คอ
อืม <laughs> แม่นบ่จักข้าวบ่จักหยังน้อยล่ะครบเบิด
แม่น
ในเฮือนนี่ก็ได้ส่ำว่าเฮือนแล้วมีครบเบิดนะ
แม่น เพราะว่ามือต่อไปแห้งใหญ่กว่าเก่าอีก
เอ
แต่เรื่องอื่นเรื่องแกหากระแจเงินเจ้าก็เด้อ
อ <laughs>
เออดีเด้โอ้ยสลากเอาไว้อีกสองอัน
อืม <laughs> ลืมติ
เพราะไอ้ชาวาสมุนเพิ่นถือแหละ
อืม
มันสิเหียมันเหียหมดแหละเขาเฮือนบ่ได้เนาะ
โดย อืม
แต่ถ้าว่าสลากถือสองอันแหละเพิ่นถืออันหนึ่งถ้ามันเหียก็ยังมีอยู่อันนี้เนาะ แต่ถ้าว่าสมมุติเพิ่นถือสองอันนำกันแหละสมมุติว่ามีคนจับไปกับเอาลูกกระแจแบบเดียวก็มาเปลี่ยนมันก็ขนาดนั้นเนาะ
โดย <laughs> แม่นเลย
บ่เฮาว่าบ่ได้ดอกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงินหมดได้
แม่นครบเบิดเลยพี่น้องเขานี่โอ้แฮงหนักแพงหนักในเลยพี่น้องเอ้ยกลัวเตียงอีกได้เขานี่เป๋าหนึ่งนะ
แม่น แม่น อีหยังก็เป็นเงินไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้นะเฮาก็ซอยกันรักษาเอาแหละ
โดย แต่ว่าน้องเพิ่นนี่เว้าว่าแบบตรงๆเลยคือรู้จักความกว่าเอื้อยเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น สรุปเฮายังว่าผู้นั้นเป็นน้องผู้นี้เป็นเอื้อย
เพิ่นก็รู้จักความแต่ว่าเรื่องการเว้ากันอันนี้ก็ปกติ
แม่น
คือเฮาบ่ได้ถามเพิ่นก็บ่ปากแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> อายุส่ำนี้แต่ว่าเอื้อยเพิ่นนี่อยากให้อายแฮง
แม่นเขินเขินอายๆ
<laughs> บอกแฮบอกอยู่ได้มากะบ่ต้องอายล่ะว่าโอ้แฮงบิดซ้ายบิดขวาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะอาบน้ำแล้วบ่ล่ะอาบแล้วบ่ โดยเป็นจั่งใดหัวสระอยู่บ่ สระแล้ว สระทุกมื้อแล้วมันจั่งบ่ค่อยมี เหาเพิ่นเว้าว่าให้มักใบน้อยหน่าล่ะ
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมานะน้องพามีมา
<laughs> จั่งใด
น้องลาตี้
หึ
อันตั้งแต่ถ่ายคลิปมาก็มีคลิปของน้องนี่ครบหมื่นคนเบิ่งยอดวิวคนเบิ่ง10,000
บ่ อ๋อ บ่เฮาก็คือ สิว่าเนาะบ่ติได้
โดย
คือเจ้าก็เห็นหั้นแหละเฮาคลิปลงเนาะมันก็บ่ค่อยมีหม้องใหม่หั้นนะก็บ่ติสิวิวเฮาที่บ่ขึ้นเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าสิติดตามญ้อนหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่ได้ไปไส คือเฮาก็เอาไปไกลบ่ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ก็คืออันนี้แหละก็ถ้ามันอันนี้ก็มาน้ำเอื้อยก็ได้เอื้อยบ่ว่าหรอก
แม่น บ่เฮาก็บ่ได้ว่าดอกก็คือย่างแม่เฒ่าว่าพื้นหั้นนะ
เอื้อยสิพาปิ้งขึ้นหลังคาเนาะ
<laughs> ก็พาพี่น้องเอ้ยไปถ่ายแล้วก็มาพามาเฮือน
ปลุกมาแล้ว
เด้มาเลย <laughs> มีแต่มาหาน้องน้อยแหละไกลสุด น้องน้อยนี่อยู่
ทางนี้ก็ไปไสไกลบ่ได้แต่ถ้าอันนี้พอได้รถเครื่องแล้วก็ คือสิไกลได้แหน่น้อยหนึ่งแหละ
โดยเอาเจ้าอันแบบไปไกลที่สุดนี่คือฮอดไสล่ะ
อย่าถามว่าไปไกล
เคยไปอยู่บ่
บ่มีแต่ เคยไปก็มีแต่ไปหาปลาหาปลาแถวอันบ้านนอกไปแลกข้าวซื่อๆแหละ
อืมแบบถ่ายคลิปนี่ยัง
อยู่บ้านแม่บ้านแม่บ้านเก่าบ้านแม่ที่ว่าเคยอยู่หั้นนะ
โดย
ไป เอาข้าวไปเอาเสื้อผ้าไปแลกข้าวว่าซั่นๆแล้วก็เอาปลา
อ๋อ <laughs> โดย
ลงก่อนไปหาน้องพามีก่อน
เอาไปหาเพิ่นก่อนก็ได้
อัน จับ เด้อขออนุญาตเด้อไปพี่น้องไปก่อน
โดยเอามันไปหาไอ้พามีเลย อืม <laughs> อีหล่าเป็นจั่งใดได้เตียงนี่ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
โอ้ดีใจแล้วเอื้อยก็ยังดีใจนำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ออกอีกมื้ออื่นนี่ก็ป้าซ้ำสิอยู่แล้วเจ้า <laughs> อยู่กับเอื้อยแล้วก็ถ้าพ่อมาก็สบายเนาะ ที่อยู่ที่นอน เอาว่าตอนแรกนี่มาเข้าอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้มาเขายังหลาย
อืม ข้าวอันแต่เช้านี่ยังอยู่ กินสองคนเนาะ <laughs> ตอนแรกก็กินปิ้งปลาแล้วยังอยู่ เอื้อยกินน้ำอยู่บ่ข้าวตอนสวยนะ
กิน
กิน <laughs> อาหารเพิ่นยังอยู่พี่น้องเอ้ยปิ้งปลาดุกเนาะ เออ เพิ่นก็ได้แบบโอ้ครบพี่น้องไอ้เตียงนี่ก็ถือว่างามเนาะ เอื้อยหลากับไอ้พะมีซื้อมาสดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ย <laughs> สองอันเลยเนาะเอามาบัดเดียวโอ้เก่งไอ้หลาเพิ่นก็ ใส่รถซาเล้ง เอ้ามื้อนี้ได้ไปหาพ่ออยู่บ่มื้อนี้
ไป
ไปเอ้าโดนบ่มาอีกล่ะ
โดนเติบ
อ๋อไผพาไปมื้อนี้
แม่เอื้อยโม
แม่เอื้อยโมอ๋อโดย คิดว่าขี่รถสายทางไป <laughs> โดยไปแล้วเจอพ่ออยู่บ่
บ่เจอ
อ้าวเพิ่นไปไสซะ
เพิ่นยาก
เพิ่นยามเอาเพิ่นบ่ให้เขาไปหาหม้องยามบ่ โดย คิดว่าไปแล้วเจอ <laughs> โดยบ่เห็นพ่อซ้ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ใครแต่ได้มาไวเนาะ เอาเป็นจั่งใดอันเอื้อยซื้อมักสลีให้เช้านี่ได้กินอยู่บ่
กิน
<laughs> ได้กินเอื้อยเห็นว่าเพิ่นอยากพี่น้องก็เลยว่าซื้ออันเมี่ยนให้น้องเพิ่น ฝากเมี่ยนนำเอื้อยฝน เอื้อยเพิ่นนี่ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีหมู่มาโอ้ <laughs> เตียงพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะเป็นรุ่นแบบว่านอนปกติคือถ้าเพิ่นอยู่ไผนี่เป็นเตียงไม้ไผ่พี่น้องเพิ่นผ่าน้อยๆเนาะ คักๆ น้องเพิ่นก็อาบน้ำสระผมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่งตัวใหม่แล้ว <laughs> อีกสองมื้อก็สระอีกอีหล่ะเอ้ยมันจั่งบ่มีหาง <laughs> จังได๋ล่ะ
นางสาวน้องลาตี
อืม <laughs> ไอ้หลานี่เนาะคือเว้าผิดตลอด
โอ้
น้องละตีแท้
<laughs> แม่นแหละ
โอ้ย
สบายด
<laughs> สบาย
ลงลาตีกับน้องพามีนี่สุดหลานแล้ว
ี
สบายดีลงกันจังเลยมา
โดย
เอิ้นพิษเอิ้นถือ
โดย เอา
แม่นบ่
อยู่สมัยน้องเนี้ย
สบายดีเด้อ
สบายดีนาง <laughs> เอิ้นมั่วเบิดโลกก็ได้
<laughs> ป้าพี่น้อง
แม่นเอ้าเอิ้นอันนี้มาพามีเอิ้นอันนี้มาลาตี
เล็กตะปู
จังได๋ลูก มีหยังคือเซ็กซี่แท้มื้อนี้
<laughs> แท็กซี่
แม่บอกให้ใส่คอ
เนาะ
เดี๋ยวสิลงบ่
แม่บอก
โดยอันนะ
เออแบบนี้
มาเบิ่งน้ำบ่าวหนีบไม้เลยลูกอ่ะเป็นอยู่บ่หนีบ สาวแหล่บ้านนาแล้วว่านี่เนาะละตี
<laughs>
มีหยังเวลาเฮ็ดหยังให้ลูกสาวคือว่าหอยใส่คอแบบนี้อันนี้
ยังชื่อมาแล้ววะเนี่ย ใส่สอย
สีเด่นแห้งเลย
อย่ามันเหี่ยเด้
โดย <laughs> เออ โดย
โอ้ยน้องแล้วบ่เอิ้นน้องแล้วมาบ่
แม่น
เออน้อง
มาพี่นาง
บ่แม่นเอื้อยเด้อเนาะ
น้องแล้ว
<laughs>
มานั่งน้ำน้องนี่แหละเนาะ
อืม
เพิ่นอายแฮงได้กินนี่แฮงบ่เข้ากล้องเลย
สบายดีไหมลูก
กินอายบ่ได้เด้อนางเด้อนะบ่าวสิบอก บ่ต้องอายดอกลูกบ่ต้องอายดอกเนาะเด้นี่เจ้าเบิ่งตัวอย่างคือน้องน้อยเราบ่อายเด้ กินอายบ่ได้ลูกเอ้ยอ่ะนางงามๆให้ลุงป้าเพิ่นเบิ่งดูหะ
เจ้าตัวอย่างน้อง
อายหยังเฮายังน้อยอยู่บ่แม่นผู้สาวเด้
อันนี้ส่งทอมตัวนี้
<laughs> โดย
<laughs> เอออีหล่าทำตัวปกติเด้อลูกเด้อ
<laughs> เอื้อยหลาแฮงเว้าให้เฮามันอยู่
เออ บ่
ก็ส่งทอมไปเลยเนี่ย
ต้องอายดอกลูกเอ้ยงามแล้วงามแบบธรรมชาติเฮา
บ่
แม่น
บ่ต้องเฮ็ดแบบอันนั้นดอกลูกเอ้ยธรรมดา ให้เอาตัวอย่างอีหล่านี่นะลูกเนาะเออธรรมชาติแบบเข้มๆเลยลาวนี่พี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
เออ โถ อ่านอีหล่าจะฮู้บ่ว่าน้าบ่าวซื้อหยังมาให้เจ้ามื้อนี้ บ่ฮู้ น้าบ่าวเด้นี่น้าบ่าวซื้อตะปูนี่
แม่จะกินแล้ว <laughs> มาหยอกสิแล้วลูกนะ
<laughs> น้าบ่าวสั่งไม้มาให้เจ้าเด้อนางเด้อเออสั่งไม้มาให้เจ้า สั่งไม้มาอันต่อเติมบ้านเห็นบ่เอออีหล่าดีใจอยู่บ่ลูก ดีใจน้องใหญ่เด้ซะลูกดีใจอยู่บ่ เออลองกอดกันมึงดูหากันดีใจหาลองกอดกันมึงดูหา
เอา พอแล้วลูกจะดีใจไร
เออแบบนี้แหละเนาะคนดีใจ
เด็กน้อยเนาะบ่ถึงเนาะบ่พอมี
เออ โดย
วันนี้เนาะเด็กน้อยเวลาเขากอดกันเนี่ยแบบ
โดย
ก็เขินๆเนี่ยนิดนึงเนี่ยนะ
โดย เขาอยากให้เด็กน้อยมีความสุขเด้
แม่น
เนาะสละ
บางสองคนเขาคือสิหัวกันกอดกันแล้ว
เออ
โดย
กอดกันยกอยู่มาลูก
กอดกันดุอยู่บ่นะ เออกินข้าวแล้วบ่ลุงมื้อนี้ฮะ ได้ยัง
ผู้นี้หัดจับนะเพียสามเถื่อนี่นะจักเห็นเมื่อกี้ก็ไปเปิดกินเลย
แม่นบ่ เออกินหลายๆจังมีแฮงยินบ่เออคือน้ำบ่าวบอกเด้อนางเด้อน้องใหญ่เด้อบ่ต้องอายเด้อล่ะเด้อ คือเพิ่นมาบ่เฉพาะแต่น้ำบ่าวพามีหลายๆคนเพิ่นก็เข้ามาซอยเจ้ายินบ่ เอาตัวอย่าง น้องน้อย นอบน้อมถ่อมตนสาวแหล่บรรณาน้อยพี่น้องเอ้ยเออโหถึงเราสิสีแบบนี้เราก็เป็นตาแพงเด้เนาะ น้องละตีมื้ออื่นพาน้องไปสระหัวหน่อยเด้อ
อืมสระอยู่ร้านเลยบ่
แม่นไปบ่นะไปสระผมไปบ่
อ๋อ
ไปมาสองคนเลยบ่
<laughs>
แม่นเพราะว่าเรามีเฮา
อันมื้อนี้ไอ้ซาแซงกับซาไห้จ้ะ แบบเราซื้อน้ำยามาซาบ่หรือว่าไงบ่
แม่นบ่
บ่เราซาซื่อๆบ่
มื้ออื่นแล้วไปห้านเนาะ อัน น้าบ่าวสิให้เอื้อละตีพาจะไปเด้อลูกเด้อเออไปรีดผมเนาะ
อ่า
โดยไข่เฮาจั่งออก
ให้ลูกไปนำแน่
เออเจ้าก็เป็นลูกบ่
ว่าอยากรีดน้ำได้นี่
มานั่งใส่ครับเป็นลูกนะ
<laughs> อยากรีดน้ำได้เนาะ
เอ อ
แม่ก็อยากงามกันแล้วเนาะ
คนแรกจะมีเฮาบ่
นี่เนาะ มีอะไรน้องไปปล่อยใส่
โอ้ ไปนอนนำแม่หลาคืนหนึ่ง
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย
อันผู้สั้นบ้านนี่กะ นอนใส่กันแบบนี้
บ่
เอาหัวจุใส่กันเหรอ
เนาะ
แม่นอะไร
เออ
ไปเบิ่งแม่ไข่เฮาเต็มหัวอยู่เลยค่ะ
โดย
โดยบัดนี้ <laughs> เวลา มื้อนี้ก็เข้ามาหาทางน้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมายามแลงมาบัดนี้ก็ มาแปลกหูแปลกตาเลยพี่น้อง <laughs> มีเตียง
มีเตียงบ่ เอ
เครื่องของ
สองอัน
อ
เต็มเลยบัดนี้ฮะ
เลย
เต็มเพิ่แป๊บเดียวเนาะละตี
โดย โดย เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยโดยก็พบพ้อคลิปหน้าเนาะล่ะเนาะโดยเอาสบายดีเด้อสบายดีน้องน้อย
สบายดี
โดย เอาบายพามีโดยสบายด
สบายดีล่ะโดยสบายดีพี่น้อง
ี โดยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องอาร์ตี้ก็คือดีใจนำน้องน้อยเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ยที่มีผู้ใหญ่ซอยน้องเพิ่นเข้ามาเนาะก็ต่อเติมเรื่องกระต๊อบเรื่องบ้านเพิ่นหั้นแหละ มีครบทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ก็มีเตียงสองอันโอ้เนาะ ไอ้พะมีกับเอื้อยหลาเพิ่นซื้อเข้ามา โดยก็มื้ออื่นพู้นแหละเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็อาจจะบ่ทันแล้วแหละมันค่ำแล้วเรื่องเกาะกระต๊อบอิหยังเพิ่นก็ มื้ออื่นก็เพิ่นก็ซอยกันเฮ็ด ซอยกันอันนั้นก็แล้วไวอยู่ดอกพี่น้อง โดย เอ้าคลิปนี้สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยโดยพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องราตรีแหน่เด้อโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี